OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว Takefusa Kubo นะครับผม หนึ่งร้อย ถ้ามีโค้ด boost นะฮะ ถ้ามีโค้ด boost ขึ้นร้อยถ้าไม่มีเนี่ยอยู่ เก้าสิบเก้า นะนะคุโบะเป็นปีกนะครับผม สไตล์ปีก เกมรุก เจ็ดแปด ball control เก้าสิบเอ็ด เลี้ยงบอลเก้าแล้วบอลกับตัว เก้าสิบเอ็ด สองสั้นแปดสิบ เปิดบอล เจ็ดแปด จบสกอร์ แปดห้า ความโค้ง แปดสอง นะ speed แปดเก้า speed ต้น เก้าสี่ พลังงานยิง แปดสาม balance เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ stamina แปดสี่ นะครับผม เป็นนักเตะที่ตัวไม่ใหญ่นะแต่ค่อนข้างที่จะพริ้วอยู่นะนะฮะ โอเค skill วี double touch เดาะบอลข้ามหัว cut behind turn sole control ปั่นโค้งนะอ่าเล่นบอลจังหวะเดียว แทงบอลทะลุช่อง เปิดบอลริมเส้น ไซด์ก้อย แล้วก็เรียกฟาวล์นะครับผมเกี่ยมอยู่นะ มีเปิดริมเส้นนะครับผม มีเปิดริมเส้น มีเปิดริมเส้น Takefusa Kubo นะฮะ โอเค ไป ลงสนามกันดีกว่านะครับผมไปฮะ โอเค
Well, this really is quite uplifting.
เกมแรกสำหรับคุโบะ
There is so much to raise the mood all around us.
นะฮะ เกมแรก สำหรับคุโบะเอา ลืมเปลี่ยนทีมนี่หว่า
After all, this is when, in the face of anything, hope springs eternal,
ลืมเปลี่ยนทีมไม่เป็นไร นะครับผมมา ทาเคฟุสะคุโบะเป็นตัวที่น่าจะ overall เยอะ
and the fans puff out their chests proudly.
สุดในชุดนี้แล้วมั้ง โอโม่เต็มที่น่าจะเก้าสิบเก้านะโอโม่อะนะแต่เปิดไม่ได้ได้คุโบะก็ถือว่าโอเค
And expectations are rising and decibel levels are rising
นะฮะ มา คุโบะดักได้ฮะ มาที่ด็อกบาร์ผมคุโบะฝั่งนี้
the way.
ไปได้กระชากไปไปอุ้ย
Kubo
ความพลิ้วค่อนข้างเจียมเลยว่ะนะความพลิ้วค่อนข้างเจียมโอ้โห
driving forward. Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
โอ้โห ออกข้างก่อนแล้วกันคาฟูฮะ ถึงแล้วให้คูโบะฝั่งนี้ แล้วยกมาขึ้นโหม่งเรียบร้อยเลย
Kubo.
โอ้โห
He's done it!
นะฮะโคตรพริ้วนะ ฮะ
Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
และข้อดี มันคือมี skill เปิดริมเส้น คือไม่จำเป็นต้อง กระชาก เลี้ยงเพื่อยิงอย่างเดียว ก็ได้ นะ skill เปิดริมเส้นมีนี่คือค่อน ข้างครบนะจะยิงก็ได้จะเปิดก็ได้
Yeah, to see it unfold as succinctly as that, it, it looks telepathic.
นะคูโบะโอเค assist ไปหนึ่ง นะดอกบาผมเปิดให้คูโบะฝั่งนี้ฮะ
Significant moment. It is one nil.
ไป รอแล้ว รอแล้ว
Yeah, I think for them to get their noses in front away from home is brilliant, but these home fans will demand a response.
ไม่มีคนเติม ไม่มีคนเติม พลิกมานะครับผมพลิกจ่ายได้ดีเลยนะครับผมค่อนข้างพริ้วนะ มาที่ด็อกบาร์ผมไปคนเดียวก่อน
And the counter is on.
มาฝั่งนี้แล้วแทงให้คูโบะ ถึงหรือเปล่า
Good spot, he's seen the run.
ไม่ ถึงมาที่คูโบะฮะ
Baresi has headed upfield.
เข้าในแล้วแม่นด้วยนะ นะ
And it's Neymar.
แล้วจ่ายแม่นด้วย
Mar.
ดอกบาฮะไปคูโบะ
Bellingham.
วิ่งอย่างนี
Passes coming off in quick succession here.
้ เบียดเบียดสู้ เขาไม่ได้แน่ๆนะคาฟูครับผมไป
Cafu.
เข้ากลางคูโบะวิ่งแล้วไปให้คูโบะฮะฝั่ง
Bellingham.
นี้
It's beyond the defence.
ดึงกลับมาให้คาฟูคาฟูต้องเปิดเข้าใน
Oh, that was expansive and incisive.
แล้วโมงยังไม่ได้ฮะ
The type.
มาที่จูดครับผม
Bellingham.
จูดให้คาฟูฮะคาฟูให้คูโบะฝั่งนี้
Set free a runner.
เข้าในเข้าในปั่นได้ไหม ยากอยู่นะถ้าปั่นเนี่ย ฝากครับผม นะคูโบวิ่งแล้วมา
Oh, it's a sweet ball that.
ต้องเปิดมาแล้วก็ได้โมงอีกแล้วแต่ลูกนี้มัน
And a terrific save from the keeper.
ค่อนข้างไกลจากประตู นะโกรับสบายฮะ คูโบฮะ ฝากให้ดอกบะไม่ถึง
Nicely intercepted.
โอเค
Referee's had a look and he's blown his whistle for half-time.
จบเกมครึ่ง แรกเล่นดีพอ สมควรเลยนะครับผม
So the end of the first half, both teams have had their moments.
เล่นดีพอสมควร ความพริ้วนะฮะจ่ายบอล
There's been no shortage of talking points,
ความเร็วเลี้ยงบอลอะไร เงี้ยดีทุกอย่างเลย
but there has been just one goal,
อะนะแต่มันบางนะ เป็นตัวที่บาง
and that is the state of it at the break, one nil.
นะแต่แต่คล่องตัวมาก นะคูโบโอเค ต่อ เกมครึ่งหลัง
Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline.
นะเกม ช่วงครึ่งแรกก็จะ มีแอสซิสต์ไปหนึ่ง นะ
The question is now, can they protect it?
มาเข้าในฮะดอกบาจูด <laughs> ล้นไปนิดนึงแล้ว
Rangers in at half-time with a slender one-goal lead.
ก็ไม่ได้นะเสียบอล นะ
Oh, he's really drilled it.
มาที่ คูโบฝั่งนี้ฮะ
The keeper felt he had that covered.
โมงไป โมงมาทันไหมถึง
Some of the crowd were
ไหมได้
less convinced.
ได้ แล้วกลับไปก่อน
It was really well drilled.
ยกมาอย่างนี้คา ฟู
Floats it up and over.
ล้นไปเยอะ ล้นไปเยอะ
Can he latch onto this?
นะฮะ คืนคูโบก็ยังไม่ได้ฮะ ได้ไหมถึงไหมมันล้นไปหมดเลยว่ะ
Not quite.
มาคูโบฮะพลิกไปไปแล้วเข้าขวาเป
It's played into the area.
ิด ไม่ดีเท่าไหร่ลูกนี้
Keeper.
ทีคูโบฮะ ฝากให้คาฟูคูโบวิ่งแล้ว
Cafu.
วิ่งแล้วไปได้คนเดียวโดน
Kubo.
เบียดนิดหน่อยแล้ว
He has found a way through.
ปาดมายิงไม่เข้าซ้ำไม่ได้โอ้โห
And again, the keeper stands strong.
แหมเติมเกมมาสวยจริงๆคูโบนะโดนนี่โดนโดนกระแทกไปทีนึงแต่ยังได้อยู่นะเปิดมุมเหรอ ได้ปะวะเปิด มุม
Rangers with the corner, they're first.
มุมได้ไหม ก็พอได้อยู่นะผมว่าเจ็ดเจ็ดก็พอได้อยู่นะ นะก็พอได้อยู่ก็พอได้อยู่นะเป็นเท้าซ้ายว่ะ มา โค้งโค้งเข้าไปฮะ โค้งโค้งแล้วขึ้นหมุงยังไม่ ได้
That should get the job done. Your impression so far, Jim?
มาที่คาฟูฮะ
Well, while the temptation's always there, Peter, I think it would be ill-advised of them to try settle for
คูโบรออยู่ แล้วฝากจุด ไม่ถึง ไม่ได้
what they've got.
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่แล้ว
They'll want to make the most of this turnover.
ไป ดีลูกนี้ก็ยังไม่ถึงอีกนะ
Aim forwards.
มาที่นี่มาฮะ เข้ากลางยังยังไม่ได้ติดบล็อกอยู่
That's a th-
มาที่จูดจูด
Bellingham.
มาให้โรดรี่ฮะ
Still just that single goal, and we are nearly done.
คูโบโอ้โห เอ้า มันถึงว่ะ แต่ นึกว่าไม่ถึงตอนแรก เฮ้ยได้ได้ แล้วแทงให้เนมาลูกนี้ปั่นไม่ถึงคูโบขวายิงไม่ได้อีกนะ
That'll annoy the manager. They're making themselves.
มาเป็นชุด ดอกบาฮะยกมาคูโบ โล่งๆคนเดียวแต่จะยิงได้ไหมโดนโกออกมาตัดอีกแล้วนะครับผม
Floats it through. Kubo. I think it's time for them to concentrate on close.
ยังไม่ได้ stamina หมดแล้วว่ะ
Spots it and intercepts.
คูโบฮะ คืนสั้นๆแล้วเอาไปคืน เหมือนเดิม
Confirmation that there will be two minutes stoppage time.
ถึง ดึงกลับก่อน
That's tidy.
ได้ไหมไปไปได้ไหม
Kubo.
แม่
Good play.
ต้องเปิดเข้าในได้ขึ้น
And the keeper beats it away.
ยังไม่ถึง ขาฟูฮะ น่าจะล้ำหน้าลูกนี้
Played back in.
ไม่ล้ำ ได้โมง ติดบล็อกติดเซฟ โอ้โห แต่เล่นดี นะคูโบเล่นดีจัดเลยเกมเนี้ยนะครับผมถึง
Referee looks at his watch and blows his whistle.
stamina หมด แต่โอ้โหความพริ้วมันได้เลยอะโคตรพริ้วอะจริงๆ
Perfect result, perfect outcome, a test passed with flying colours.
คูโบโคตรพริ้วเลย นะฮะ เกมนี้ได้ไป
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
เจ็ดจุด ห้า นะครับผมไม่มียิงนะแต่โอ้โหเล่นดีมากเลยอะ
Rangers really deserve a lot of credit for what I'm sure would be a real confidence-boosting win.
เล่นดีมากเลยอะ นะความพลิ้วทุกอย่างเป็นสไตล์ปีกจอมทำ ประตูก็จริงแต่มีมีเปิดริมเส้นเนี่ย
Such a
ค่อนข้างที่จะ
such a huge game being played. There were so many factors that
หลากหลาย เลยนะครับผมจะยิง ก็ได้ถ้ามีโอกาสจะ เปิดก็ดีดูดิ
would have got the doubters going, but I guess they'll all go a little quiet now.
โอ้โห เท้าซ้ายแม่นๆนะครับผมนะคูโบเจม บอกเลยว่าเจมเลย
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
ฮะ แต่แต่ตัวไม่ใหญ่ นะตัวไม่ถ้าโดนเบียดเนี่ยก็อาจจะสู้กองหลังไม่ได้ แต่ความพริ้วนี่ถือใช้ได้เลยนะ นะ เจมโยเจมโยคูโบ นะลูกนี้จ่ายดีจูก็ยิงดีแต่ติดเซฟ นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าเล่นง่ายพริ้วเลยแล้วก็ได้ทั้งเปิดริมเส้นได้ทั้งยิง ถือว่าเจ๋มนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.